บ้านสำเร็จรูป Precast กำลังมาแรงและได้รับความนิยมสุดๆ ในตอนนี้ ด้วยการออกแบบที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง มาพร้อมสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำและระเบียงหน้าบ้านส่วนตัว ระบบเริ่มตั้งแต่งานฐานรากคานพื้นเสาผนังไปจนถึงโครงหลังคา ทุกขั้นตอนถูกผลิตด้วยระบบสำเร็จรูปที่ได้มาตรฐาน แข็งแรงทนทานและสวยงาม ปกติถ้าใช้วิธีแบบเดิมผู้รับเหมาจะต้องเสียเวลาหล่อฐานรากคานและเสาที่หน้างาน ซึ่งใช้เวลานานมากสำหรับงานขนาดเล็ก แต่ถ้ามีระบบสำเร็จรูปคุณสามารถติดตั้งโครงสร้างภายในเพียงหนึ่งอาทิตย์ ช่วยลดทั้งเวลาและต้นทุนในการทำงานได้อย่างมหาศาล เหมาะสำหรับบ้านพักอาศัยขนาดเล็ก ลงทุนทำบ้านเช่ารีสอร์ทหรือเปลี่ยนพื้นที่รกร้างให้กลายเป็นทรัพย์สินที่สร้างรายได้ คุ้มค่าคุ้มราคา ทั้งหมดนี้คุณจะได้ทั้งฐานรากคานเสาผนังพื้นสำเร็จรูปและโครงหลังคา ในราคาเพียง สามพัน บาทต่อตารางเมตรเท่านั้น บ้านสร้างไว มั่นคง แข็งแรง ลงทุนแล้วคุ้ม บ้าน Precast คือคำตอบสำหรับคุณ